สวัสดีครับผมพี่น้องนะครับ วันนี้กลับมาพ้อกันอีกแล้วครับ สำหรับโคกนี่ก็อยู่โคกทรัพย์มงคลเด้อพี่น้องนะครับ ก็ขึ้นมาก็ได้จักหน้อยแล้วครับ ช่วงแรกของเฮานะครับ เป็นเห็ดระโงกขาวนะครับ ระโงกขาวจูม จักสี่ห้าจูมเนี่ย แล้วก็เป็นบานครับ ก็ขึ้นมาได้จักหน้อยแล้วครับ ขึ้นมาใช้เวลาก็จักหน้อยนั่นแหละ ไป นี่ได้ไปเบิ่งนำกันครับ ว่าสิหมานบ่ครับ ยังสิมีเห็ดอีกบ่ ไข่ระโงกขาวครับ พี่น้อง ขาวหลายอยู่ครับ ทางเทิงพุ้นเป็นระโงกเหลืองครับ แต่ว่าบานแล้ว พุ้นนะครับ ไป เดี๋ยวเก็บเอาละโงกขาวกันครับ นี่ครับ ไข่แรก งามๆ เลยพี่น้อง กำลังโผล่ออกมาจากไข่ครับ ไปครับ เราขึ้นไปเอาละโงกเหลืองบานครับ เหยียบบ่น่ะ
เออ หมาน หมาน
อันนี้อยู่ไหนกันคะเนี่ย
โอ้ย
อยู่ชลบุรีกับกรุงเทพฯ โอ้
ชลบุรีพู้น มาจากชล
แล้วเดินแบบชอบ
มากางเต็นท์อยู่ กางเต็นท์อยู่
ชอบแบบเก็บเห็ด
ลง โอ้ ไปพุ่น ครับ ครับ ลงไปไอ้ตรงนู้นน่ะ ไอ้เขาให้เดินมาทางนี้
นี่ครับ
เอาเท่าไหร่ เท่าไหร่ ขายหนูเลย
ย่างมาเที่ยวก็ได้เห็ดพี่น้อง
เออ เดินมา
นี่
ขนาดมาเที่ยวซื่อเด้อเนี่ย
เอาเท่าไหร่ครับสองอันนี้
เท่าไหร่พี่
จะได้ไปแกงเลย
เอาละครับ นี่ตอนนี้ก็เห็ดเบิดแล้วครับเนาะ ก็ขายให้เพิ่นไป 70 บาทครับพี่น้อง ครับ ที่เขาเก็บมา เก็บมามันนะครับ ก็ได้เริ่มต้นเก็บใหม่ละ ไป สองกะต่า กะต่าละ 70 บาทครับ ละโงกขาวบานครับ ละโงกบานครับ สามจุ่มครับ สามจุ่ม เป็นเห็ดระโงกขาวแล้วครับ อยู่ข้างกันเลยครับ เขี่ยเบิ่งใกล้ๆ ย่างมาพ้อแต่ดอกบานกับดอกโรยครับ นี่ผมก็พ้อจุ่ม นี่จุ่มน้อยครับ มาพ้ออีกแล้วครับ ตั้งอยู่เทิงโพนปลวกนะ จุ่มเห็ดระโงกครับ นี่ครับ ดอกงามๆ เลยครับ ไข่เห็ดระโงกครับ ไข่เห็ดระโงกขาว มีสองไข่พี่น้อง อันนี้เป็นไข่น้อยครับ เห็ดนาแลครับ เห็ดระโงกบานครับ มีสามบานพี่น้อง ครับ ไปครับ เดี๋ยวเราหาต่อครับ หาพ้อดอกจูมพี่น้อง ระโงกเหลืองครับ มีแต่เห็ดบานครับ จุ่มเห็ดระโงกเหลืองครับ มีอยู่สามดอกพี่น้อง โอ้ เกิดดินจั่งซี้เปี้ยนครับ นี่ทรงเปี้ยนน้อยนะครับ ป๊าด พี่น้องเบิ่งเห็ดก่อครับ พอแล้วพี่ครับ ดอกยางงามเลยครับ นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง อีกดอกหนึ่งครับ พ้ออีกแล้วครับ นี่พี่น้อง ขาใหญ่ๆ ดีครับ เห็ดก่ออีกแล้วครับ เห็ดก่อครับ พ้ออีกแล้วครับพี่น้อง เห็ดก่ออีกคือเก่าแล้วครับ เห็ดก่อครับ นี่อีกดอกหนึ่งครับ ดอกน้อย นี่อีกดอกหนึ่งครับ ดอกน้อยครับ พ้อระโงกพี่น้อง สามจุ่มครับ ระโงกเหลืองครับ สามจุ่มงามๆ ครับ ระโงกขาวจุ่มเดียวครับ เอาละครับพี่น้อง มาพ้อเห็ดก่อครับบัดนี้ นี่ อยู่ในหลุมครับ ดอกกำลังงามๆ เลยครับ แข็งดีขนาด นี่ อยู่ตรงพี้อีกดอกหนึ่งครับ เฒ่าบ่ดอกนี้ครับ เอาออกมาเบิ่งกัน บ่เฒ่าปานใดครับ สีกำลังงามๆ เลย มีสองดอกครับ พ้ออีกแล้วครับ ดอกหนึ่งพี่น้อง ไปครับ ลุยต่อครับ เห็ดปวกครับ ปวกฟานพี่น้อง เหลือจากของเก่าเพิ่นจิ้มไปครับ มันบ่ขึ้นนะบัดนี้ นี่ครับ ฮอยเพิ่นจิ้มไปพี่น้อง แหลกอีหลีพี่ โอ้ ใส่ออกไปตั้งแต่เมื่อวานนี่แหละครับ เนี่ย เป็นขุยเป็นขุยอยู่ครับ ระโงกขาวจูมเดียวครับ เอาละครับผมพี่น้องครับ นี่ก็เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วครับ กะมาได้มาเบิ่งผลงานเฮากันนะครับ นะครับ มื้อนี้ก็ได้หมานพอสมควรอยู่พี่น้องนะครับ ก็เป็นเห็ดก่อส่วนหลายครับ ก็เป็นเห็ดระโงกบาน ระโงกจูมไข่ หน้าแหล่หน้าขาวครับ ตามแบบเก่าแล้วครับ ก็ได้พอสมควรอยู่พี่น้องครับ เอาละครับ จั่งใดก็คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน คลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่เด้อพี่น้อง แต่คลิปหน้าจะพาไปโคกใด คอยติดตามนะครับ สำหรับโคกทรัพย์มงคลนี่ก็ยังว่าถือว่าได้อยู่ครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ